สวัสดีครับ D-Max สองจุดสอง แปด เกียร์ครับ หรือว่าอ่าไอ อ่าสรุปว่าเป็น สองจุดสอง แล้วกันไม่ใช่แค่ D-Max นะครับ เอารวมๆไปว่าเป็น สองจุดสอง แปด เกียร์ออโต้นะครับ ก็ จะมาคุยถึง ปัญหา แล้วก็เรื่องที่ท่านผู้ชมบ่นเข้ามา แล้วก็ ข้อสงสัยต่างๆครับ เกี่ยวกับเรื่องเจ้า แปด เกียร์ครับอ่ะ ก็เบื้องต้นเนี่ย บางได้เรียนแนะนำให้ท่านผู้ชมที่คุยเข้ามาเนี่ย ไปอ่านคู่มือครับ ก็ ท่านผู้ชมบอกว่าอ่านแล้ว แต่มันอ่านไม่รู้เรื่องก็เลยถามบางเข้ามานะ มันบางก็เลยลองไปอ่านคู่มือเขาดูครับ อ่านไม่รู้เรื่องจริง ๆครับนะ คือ เขียนมันมันแปลมาแบบแปลมาตรงตัว แล้วก็แปลมาในลักษณะที่เขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการขับรถอ่ะเหมือนเหมือนเอา เอ ไอ แปลอ่ะบางก็เลยไปอ่านคู่มือภาษาอังกฤษนะอ่าอ่านรู้เรื่อง แต่ว่าเมื่อบางได้ลองเอาคู่มือภาษาอังกฤษไปแปลด้วย เอ ไอ เนี่ย ก็แปลมาเหมือนคู่มือภาษาไทยเลยครับ คืออ่านไม่รู้เรื่องนะครับ แปลมาด้วยลักษณะคำประโยคอะไรคล้าย ๆ กันนะ อ่านไม่รู้เรื่อง อ่า ในส่วนนี้ก็ มันก็ทำให้ทำให้ อ่าหลายท่านก็เกิดความสงสัยแล้วก็มีปัญหาต่างๆเข้ามาต่อมานะครับ อ่าถ้าท่านมีปัญหามีข้อสงสัยท่านก็แชทมาถาม หรือว่าท่านก็อ่าคอมเมนต์ไว้นะครับ บางก็จะไปตอบนะครับนะเออเขาอันนี้ก็ช่วยๆกันไปนะครับ อ่าต่อมา ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานที่ มัน หลายท่านก็ สับสนนะครับ เพราะว่ามันอ่านไม่รู้เรื่องอะคู่มือมันอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ อ่า เรื่องหนึ่งก็คือว่ามันมีแปดเกียร์ครับ คราวนี้เวลาจะแซงเนี่ย ควรจะใช้เกียร์ M ดีหรือไม่ แล้วก็หรือว่าจะกดเกียร์ D สุดให้คิกดาวน์ หรือว่าเกียร์ M เนี่ยควรจะใช้อย่างไรนะครับ ในการแซง คือ ต้องเรียนก่อนว่าเจ้า แปด เกียร์เนี่ย เกียร์ เจ็ด เกียร์ แปด เนี่ย มันเป็นเกียร์ overdrive นะครับ เกียร์ overdrive คือเกียร์อัตราทดต่ำกว่า หนึ่ง ก็คือเป็นเกียร์ที่เสียเปรียบเชิงกล แล้วก็แต่ว่ามันจะทดทดรอบนะ ก็ มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงความเร็วครับ เพราะว่า มันเสียเปรียบเชิงกลทำให้แรงบิดเนี่ยมันมันน้อยนะ ที่ส่งไปที่ล้อมันน้อย มันก็จะแซงได้ไม่ดีครับ คราวนี้ถ้าใช้เกียร์ M กดทีหนึ่งมันก็ลงมาทีละเกียร์นะครับ อ่ะกดตึ๊กตึ๊กก็ต้องกดตึ๊กตึ๊กสองที มันถึงจะลงมาที่เกียร์หกนะครับ ถ้ากดทีเดียวมันก็ลงมาที่เกียร์เกียร์เจ็ดถ้ากดตึ๊กตึ๊กสองที กดท่านกดเบิ้ลไปได้เลยนะครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ่ะตึ๊กตึ๊กสองทีนะ มันก็ลงมาเกียร์หกอ่าเกียร์หกเนี่ยของมันของเจ้าแปดเกียร์เนี่ยมันเป็นเกียร์ Direct Drive Direct Drive ก็คือ เกียร์ที่อัตราทดหนึ่งต่อหนึ่งครับ เกียร์ Direct Drive เนี่ยมันก็เหมาะกับการเดินทางในสภาพที่ว่าความเร็วไม่คงที่ อาจจะต้องมีการเร่งมีการชะลออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะจะทำงานได้ดี แล้วก็การแซง อ่าที่ความเร็วแบบว่าประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยต่อชั่วโมงนะ มันก็สามารถทำได้ดีจะแซงได้เฉียบขาด ดังนั้นในประเด็นเนี้ย ว่าจะใช้ ไอ เกียร์เกียร์ M เนี่ยนะครับไม่ว่าจะมี paddle shift หรือไม่มีนะจะใช้เกียร์ M เนี่ยแซง เพื่อจะให้มันลงมาเกียร์สี่เนี่ย จะทำยังไงไอ้เกียร์ลงมาเกียร์หกจะทำยังไงนะครับ ก็ ง่ายๆครับ กดสองทีอ่ะกดก็กดมือซ้ายสองทีอ่ะตึ๊กตึ๊กมันก็จะลงมาเจ็ดตึ๊กแรกก็ลงมาเจ็ดตึ๊กสองก็ลงมาหกแต่ท่านกดต่อเนื่องได้เลยตึ๊กตึ๊กไม่ต้องรอไม่ต้องรอก็ได้นะครับ มันก็จะรับรู้ว่าเราจะเอาเกียร์หกนะ อืม ก็ ก็ไม่ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนจะใช้เกียร์ D แล้วกดให้มันคิกดาวน์ลงเกียร์ต่ำให้เรา มันจะลงมากี่เกียร์นะครับ อันนี้มันจะลงมาก็แล้วแต่ความเร็วนะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยมันจะลงมาแค่เกียร์เดียว ดังนั้นมันจะลงจากเกียร์แปดมาเกียร์เจ็ด แค่นั้นนะครับ นอกจากว่า นอกจากว่าความเร็วมันต่ำจริงๆอ่ะนะครับ มันมันอาจจะมันอาจจะลงมาถึงเกียร์หกให้ท่าน ซึ่งมันไม่พอนะครับในการแซงจริงๆเนี่ยสมมติท่านมาขับมาร้อยแล้วท่านต้องการจะแซงให้มันขาดขาดเนี่ย กดกดให้มันคิกดาวน์มันลงมาแค่เกียร์เดียว มันไม่พอนะครับ ก็ก็อันนี้ต้องเข้าใจนะ ก็จะมันก็เลยมีประเด็นเข้ามาไงครับว่าวิ่งไม่เห็นดีเลยนะ คือ เอ๊ไม่เห็นแรงเลยนะ แบบว่ามันแซงไม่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 ขาดเลยไม่เหมือน ไม่เหมือนไอ้พวกหกเกียร์นะครับ ก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับครับ คือจริงๆมันก็ ก็ก็ดีก็มันก็ดีนะครับ แต่เราต้องเข้าใจอ่าลักษณะของมันเข้าใจบุคลิกของมันว่ามันมันมันจะลงมาแค่เกียร์เดียวเท่านั้นแหละเวลาเรากดสุดให้มันคิกดาวอ่ะกดคันเร่งนะครับ ไม่ใช่กดเบรกนะอ่ามันมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นถ้าท่านต้องการแบบเต็มที่เนี่ยท่านใช้ใช้มือกดเอาครับนะ หรือตบเกียร์เอาสองทีปึ๊กปึ๊กนะ มันก็จะได้เรื่อง ต่อมา คือ อ่าการขึ้นเขา นะครับ การขึ้นเขา มัน มันจะ มันจะไม่มันจะไม่ขึ้นเกียร์สูงให้ท่านง่าย ๆนะครับมันมันจะเป็นลักษณะนั้น คือถ้าท่านเหยียบคันเร่งเยอะๆเนี่ย มันก็จะรับรู้ว่าท่านมีภาระสูง แล้วก็มันจะรับรู้ว่าแรงบิดอ่ะมันไม่พอนะครับ แรงบิดเนี่ยมันอนุมานมาจากปริมาณอากาศที่เข้าเครื่องยนต์ มันก็จะสามารถคำนวณแรงบิดได้คำนวณกำลังม้าได้ มันเอาเป็นว่ามันอนุมานว่าท่านน่ะต้องการ แรงบิดที่ส่งไปที่ล้อนะ เพราะว่าท่านขึ้นเขาหรือท่านลากจูงหรือท่านบรรทุกหนักอะไรก็ตามเถอะนะ มันจะ ไม่ ไม่ขึ้นเกียร์สูงให้ท่านนะครับ มันจะถึงอันนี้ในโหมดเกียร์ D นะครับ ในเกียร์ D นะ มันจะไม่ขึ้นเกียร์สูงให้ตามปกตินะ เพราะว่ามันบอกว่าท่านแรงไม่พอนะ หรือถ้ามันหนักหนามากๆท่านต้องบี้คันเร่งมากๆ ไม่ต้องสุดนะครับ แค่บี้ลงไปเยอะๆเนี่ยยังไม่สุดเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเกียร์ต่ำให้ครับ เพราะว่ามันอนุมานว่าท่านต้องการแรงบิด มันก็เลยเปลี่ยนเกียร์ต่ำซึ่งมีอัตราทดสูง มีความได้เปรียบเชิงกลสูงให้ท่าน อันนี้โดยอัตโนมัติ ก็ ก็เป็นปกติครับ เกียร์เกียร์ออโต้อะไรมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับนะ อันนี้ก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจครับว่า เอ๊ะทำไมมันมันคาอยู่ที่เกียร์นี้ไม่มันไม่ไม่เปลี่ยนเกียร์ขึ้นเลยเอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนเกียร์ลงให้เราเฉยเลย คือนั่นแหละครับ มันมัน มันอนุมานมันเป็นอย่างนั้นแหละเกียร์ออโต้อะครับมันมันอนุมานได้ แต่ เขาได้เขียนไว้นะครับว่ามันไม่เพียงพอนะ ในบางกรณีที่เขามันชันมาก หรือว่าท่านลากจูงหนักมาก หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เพียงพอ เขาก็แนะนำให้ท่านใช้เกียร์ M ครับ บังคับให้มันเกียร์มันต่ำกว่านั้นอีกนะ อ่าสมมุติว่าท่านขึ้นเขาเนี่ย มันอยู่เกียร์สี่ความเร็วอาจจะประมาณห้าสิบหกสิบนะ มัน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 จะไม่ขึ้นเกียร์เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดเกียร์อะไรให้นะครับอ่ะหรือสมมุติว่าท่านอยู่เกียร์เกียร์หกนะครับ ความเร็วก็อยู่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย มันเห็นพอมันเห็นว่าเฮ้ยเราบี้คันเร่งลงไปเยอะเนี่ยเฮ้ยแสดงว่าแล้วอากาศเข้าน้อย แรงบิดน้อย แสดงว่าไม่พอ ไม่พอมันก็จะลงเกียร์ต่ำให้นะ ก็อาจจะลงมาเกียร์ห้าเกียร์สี่อะไรแบบเนี้ย อันนี้มันเป็นปกติของเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้แปลกอะไรครับ ก็ พอมันมีการเขียนไอ้แบบนี้ในคู่มืออ่ะมันเลยมันเลยแบบว่าไอ้คนอ่านก็แบบว่างง อ่า มัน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 ใช้คำว่าอะไรนะบังคับเปลี่ยนเกียร์ต่ำ มันคืออะไรบังคับเปลี่ยนเกียร์ต่ำมันก็ไม่ต้องบังคับอะไรหรอกครับ มันก็คือมันก็เปลี่ยนเกียร์ต่ำของมันอยู่แล้วนะเกียร์ออโต้ที่ไหนมันก็เปลี่ยนเกียร์ต่ำของมันอยู่แล้วนะในภาษาอังกฤษมันบอกว่า force อ่า downshift ก็ก็นั่นแหละครับ ก็คือมันมันมันบังคับเปลี่ยนเกียร์ต่ำคือมันเปลี่ยนให้อัตโนมัติของมันนะโดยที่เรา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 ไม่ได้สั่งแต่มันมันสั่งของมันเองอ่ะมันบังคับเองนะครับ อันนี้มันเป็นปกติของเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะไม่ไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วก็ มีแต่มีฟังก์ชันหนึ่งของมันที่บางคิดว่าก็ดีนะครับ คือมันจะอยู่ในในไฮไลท์อันเดียวกันเนี่ยแหละ มันจะบอกว่าถ้าลงเขาเนี่ยนะ ถ้าถ้าคุณ ไม่ไม่เหยียบเบรกเนี่ย มันจะมันก็จะขึ้นเกียร์สูงปึ๊บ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 ขึ้นไป แต่อันนี้ก็เป็นเป็นทั่วไป แต่พอคุณเหยียบเบรกเนี่ย มันก็จะจะรับรู้ว่าคุณอ่ะ กำลังลงเขา คือปกติมันไม่รู้นะครับ มันจะไม่รู้เลยว่าว่ากำลังลงเขา มันรู้ก็จาก จากไอเนี่ย จากปริมาณอากาศที่เข้าอ่ะแล้วมันก็รู้ว่าแรงบิดเนี่ยมันมันเป็นมันแค่ไหนเอ๊ะแล้วทำไมรถมันมันลงมันลงแบบนี้มันก็สามารถที่จะอนุมานได้จากปริมาณอากาศเข้าคราวนี้แต่ว่ามันก็จะจะยังจะยังไม่ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่ามันก็คิดว่าเพราะมันไม่รู้ไงว่าว่ามันมีการขึ้นเขาหรือลงเขาหรืออะไร แต่ว่าพอท่านเหยียบเบรกเนี่ย มันก็จะรู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยมันมันมีการลงเขามันมันไม่ได้รู้จากจากความชันหรืออะไรมันรู้จากว่าท่านเหยียบเบรกเขาก็เลยบอกว่า ไอการเหยียบเบรกเนี่ยมันก็เป็นเหมือน trigger นะครับก็เป็นเหมือนสวิตช์นะเป็นเหมือนแบบตัวสั่งให้มันเปลี่ยนเกียร์ต่ำซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเกียร์เกียร์ออโต้มันก็เป็นอย่างนั้นทั้งนั้นแหละนะครับบางบางรุ่นเนี่ยอย่างอ่าของมิตซูบิชิเนี่ย มันก็ลงเกียร์ต่ำให้อัตโนให้ให้ของมันเองอยู่แล้วอ่ะนะคือถ้ามันเห็นว่าความเร็วอ่ะมันต่ำมันต่ำแล้ว ไอความเร็วมันสูงขึ้นในขณะที่ไออากาศมันเข้าเข้าน้อยอ่ะก็แสดงว่าอ๋อมันมันกำลังลงเขามันก็เปลี่ยนเกียร์ต่ำให้นะครับ พอ ไม่ต้องเหยียบเบรกด้วยแต่อันนี้ของเขาเขาบอกของเขาเนี่ยคือเขาต้องเหยียบเบรกเพราะว่าเพื่อจะไปบอกให้มันชัดเจนว่าเนี่ยกูกำลังลงเขาด้วยนะเออมันไม่มีใจลงใจโลอะไรนะครับไม่มีนะไม่ไอเรื่องใจโลนี่พอมันตลกนะเราไม่ต้องเราไม่ได้คุยเรื่องตลกกันนะครับอ่ะก็ แล้วก็ อ่าเรื่องอะไรต่ออีก พอพูดใจโลนี่บางบางลืมเลยนะลืมทุกเรื่องเลยเรื่องนี้มันแบบแปลกมากมีคนคิดอะไรแปลกๆ อ๋ออ่ะกลับไปที่กลับไปที่ตอนเราเรากดกด double double click นะเรียกว่า double click แล้วกันตึ๊กๆให้จากเกียร์แปดลงมาเกียร์หกเนี่ยอ่าท่านกดได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมันมันได้แล้วก็ ถ้าถ้ามันมันมันไอเจ้าเกียร์เนี่ยถ้ารอบมันท่านอยู่ใช้เกียร์ M นะสมมติท่านใช้เกียร์ M แล้วท่านลากไปมันเกินขีดแดงเนี่ย อ่า มันจะเปลี่ยนขึ้นไปเกียร์สูงให้ท่าน โดยอัตโนมัตินะครับซึ่งอ่าต่างจากหลายยี่ห้อนะหลายยี่ห้อนี่คือมันไม่เปลี่ยนเกียร์สูงให้นะครับมันจะคาอยู่อย่างนั้นเกินขีดแดงก็เกินไปมันก็แค่แค่ตัดรอบแค่ไอ้เบิ้ลเหมือนเบิ้ลตัดอะแค่มันตัดรอบมันตัดน้ำมันอะนะอันนี้ก็ก็เป็นระบบที่ดีครับลงเขาก็เหมือนกันสมมติท่านลงเขามาเกียร์ต่ำเลยแล้วรอบมันขึ้นไปสูงเลย สี่รอบมันขีดแดงอยู่เท่าไหร่ไม่รู้เอาเป็นว่ารอบมันมันมันแตะขีดแดงแล้วมันจะเปลี่ยนเกียร์สูงให้นะครับอันนี้ท่านท่านต้องระวังนะพอมันอย่างเงี้ย มันจะไปย้อนไปที่มันจะต้องเหยียบเบรกนะ นะครับเพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนเกียร์สูงหรือเพื่อให้มันบังคับลงเกียร์ต่ำนะครับนะต้อง ดังนั้นเวลาลงเขาเนี่ยท่านดูดูดู ดูมาตรวัดรอบมันใกล้ขีดแดงเนี่ยท่านแตะเบรกหน่อยนะคือยังไงมันก็ควรจะต้องแตะเบรกนั่นแหละเราคงไม่ไม่ให้มันเกินขีดแดงอยู่แล้วนะครับขีดแดงก็หมายถึงว่ามันอันตรายนะอันตรายอะไรอันตรายว่าเครื่องมันจะพังนะครับท่านก็แตะเบรกหน่อยเพื่อบอกมันนะแล้วความเร็วมันก็จะชะลอรอบมันก็จะตกลงมามันก็ บางว่าจริงๆเขาก็ออกแบบ เขาก็ออกแบบระบบมาดีนะครับ แต่ว่าปัญหามันคือการไอ้แปลคู่มือเนี่ย แล้วก็อ่าผู้ผู้จำหน่ายเนี่ย ผู้ขายนะ ก็อธิบายไม่ได้ แล้วก็คู่มือมันมันแย่มากนะ อ่านไม่รู้เรื่องอ่ะก็ ไม่ไม่ไม่เฉพาะไม่เฉพาะอ่า แปดเกียร์ตัวนี้นะ โดยทั่วไปก็ รุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นก็เป็นลักษณะนี้ แต่ว่าแปดเกียร์เขาก็จะ ตัวนี้เขาก็จะมีฟังก์ชันที่บางเล่าว่ามันมันบางบางรุ่นหลายรุ่นเขาก็ไม่มี อันนี้ก็ ก็ต้องศึกษาครับต้องศึกษานะครับ ศึกษาเพราะว่ามันเป็นรถของท่านน่ะนะ ลองดูนะว่าอ๋อทำแบบอ่านคู่มือก่อนอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกอ่านคู่มือก่อน แล้วดูที่ว่ามันมันเป็นแบบนี้ เวลาเราทำแบบนี้มันเป็นแบบไหนมันยังไงนะ ก็เพื่อท่านจะได้ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับแซงก็แซงได้ขาดนะ ถ้าไปคิกดาวมันแซงไม่ขาดนะ เพราะว่ามันลงแค่เกียร์เดียวจากแปดก็ลงมาแค่เจ็ดดังนั้นต้องใช้ไอ้ paddle shift หรือตบเอาสองทีให้มันลงมาเกียร์หกเป็น Direct Drive แล้วก็ ขึ้นเขาขึ้นเขาท่านก็ต้องเข้าใจขึ้นเขาลงเขาก็ต้องเข้าใจ อ่า โปรแกรมมันนะนะหรือเข้าใจความคิดของมันว่าอ๋อมันคิดยังไงก็ไม่ใช่ลงเขาลงมาอ่าขีดแดงมันก็ไม่เราก็ไม่สนนะแต่รถมันสนรถมันก็เปลี่ยนเกียร์ขึ้นให้ปืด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 ไปเรื่อยๆมันก็แหก ลงเร็วเกินไปดังนั้นลงเขาก็ต้องแตะเบรกบ้างนะครับ เพื่อบอกมันว่าเอ้ยเรากำลังลงเขาแล้วมันไม่ได้มันไม่มีเกียร์ออโต้อะไรหรอกครับ ที่มันจะรับรู้ว่าขึ้นเขาลงเขานะ ถ้าเราไม่บอกมัน ส่วนไอ้อย่างอื่นเนี่ยที่เขียนให้มันดูพิสดารอ่ะคือจริงๆยี่ห้อไหนมันก็เป็นรุ่นไหนมันก็เป็นแบบนั้นทั้งนั้นแหละนะครับ เช่นพอความเร็วลดลงมาเกียร์มันจะลดลงตามมันนี่มันนี่มันแน่นอนนะครับ มันก็เป็นมาตั้งแต่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบปีก่อนนู้นแล้วไอ้แบบนี้นะก็ไม่รู้เขียนทำไมนะอ่ะเอาประมาณนี้ครับขอบคุณครับ